กลับเข้าสู่รายการหัตถจิตนะคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมที่อยากจะให้อาจารย์วิเคราะห์เรื่องราวของกรรมนะคะก็อย่าลืมส่ง
ครับ
SMS เข้ามาได้นะคะพิมพ์ HJ ตามด้วยชื่อนามสกุลคำถามส่งมาที่ 422-1606 นะคะนอกจากนี้ก็จะมีโอกาสลุ้นด้วยนะเป็นผู้โชคดี
ครับ 3 ท่าน
3ท่านที่วันนี้อาจารย์มอบกุมารปิ่นเพชรมหาโชคให้
กันนี้เลยท่านผู้ชม ครับ
นานๆมาทีนะต้องบอกว่าครั้งนี้ใครอยากจะมีโอกาสได้รับไปรีบส่ง
ครับ
SMS เข้ามาร่วมลุ้นกันได้เลยค่ะแต่ตอนนี้เรื่องราวของกรรมค่ะอาจารย์
ครับ มาเลยครับ
มิจฉาอาชีวะเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็รวมไปถึงผลที่เกิดขึ้นส่งผลอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวฟังจากอาจารย์เลย
ครับ โอเคครับ อาชีพที่ไม่พึงปรารถนาเกิดขึ้นนะฮะโดยเฉพาะการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะค้าขายแล่สัตว์นะค้าเนื้อค้าเป็นเอเย่นค้าขายเหล้าบุหรี่ต่างๆนะหรือเปิดไนท์คลับทำงานในบาร์และงานด้านบริการถามว่าเอ๊ะเราจะเลือกได้ไหมบางทีบางคนมาเลือกไม่ได้เพราะอะไรถึงเกิดเหตุอย่างนั้น
อืม ค่ะ
มีเหตุต้นผลกรรมอย่างไรนะฮะอันนี้มาดูกันเลยครับเหตุย่อยๆเลยหรือเหตุหลักๆเกิดขึ้นเพราะการสั่งสมสติปัญญาในทางธรรมน้อยไปบางคนเนี่ยเวลาทำปฏิบัติธรรมก็พรุ่งนี้ก่อนนะเอาไว้ค่อยทำนะเดือนหน้าค่อยทำนะเดือนนี้ค่อยโอนนะบางคนไม่ได้ทำบุญเลยเพราะว่าตัวเองนะถึงเวลาอายุขัยสิ้นอายุขัยไปก็ได้รับสภาวะผลกรรมในอดีตชาติสะสมมาทำให้สติปัญญาทางธรรมน้อยบางคนทำทานแล้วไม่อธิษฐานล้อมกรอบตัวเองจะทำแล้วนะตั้งใจจะทำแต่พอถึงสะดุดไปด้วยมิจฉาทิฏฐิที่เกิดขึ้นในดวงจิตก็ไม่อยากทำมีการล้อมกรอบให้แคบขึ้นแคบขึ้นสุดท้ายก็ไม่ได้ทำบุญต่อแล้วก็ละลายออกไปนี่ก็จะทำให้เป็นสภาวะกรรมเกิดขึ้น
อืม อืม
และรวมถึงในอดีตนะไม่เชื่อเรื่องของการเกิดแก่เจ็บตายเวียนว่ายตายเกิดนะเป็นภพภูมิต่างๆนะเวลาคนทำบุญก็กลายว่าไปติเตียนเขาไปติฉินนินทาหรือว่าไปขัดข้องหมองใจว่าไม่เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดอันนี้นะฮะเป็นมิจฉาทิฏฐิที่เกิดขึ้น และทำให้อาชีพต่างๆเกิดเรื่องราวของการนะทำอาชีพไม่ไปอาชีพที่ ไม่ชอบนะฮะด้วยส่วนใดส่วนหนึ่งก็ตาม
อืม
อกุศลและเกิดขึ้นในดวงจิตเกี่ยวเรื่องของการล่าเนื้อสัตว์เป็นพรานล่าสัตว์สัตว์เนี่ยเวลามันตายไปมันก็เข่นฆ่าอาฆาตพยาบาทบ่อยๆก็กลายว่าเขาผูกพันในอดีตชาติมาทำให้งานต้องเกี่ยวข้องเรื่องของการบริการด้านต่างที่ไม่ประกอบในมิจฉาทิฏฐินะหรือสัมมาอาชีวะที่ดีนะครับเป็นมิจฉาทิฏฐิที่เกิดขึ้นนะครับสิ่งต่างๆรวมถึงนะเจ้าชู้ชอบเที่ยวผู้หญิง
อืม
นะชอบขายบริการนะคือ
ค่ะ ไปซื้ออืม
ชักจูงนะครับนะผิด ลูกผิดเมียผิดประเวณีหรือค้าประเวณีก็ตามอันนี้แหละฮะเตรียมตัวได้เลยก็จะมีนะกรรมที่เกิดขึ้นจะต้องนะไปเป็นเจ้าของนะฟาร์มสัตว์ใหญ่ๆฆ่าสัตว์นะฮะทำลายสัตว์หรือแม้แต่
อืม ค่ะ
อาชีพที่เราไม่ต้องการก็จะเกิดขึ้นในครับในบาร์ต่างๆรวมถึงนะฮะอาชีพที่ข้องเกี่ยวกับคบคนพาลคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล
อืม ค่ะ
มันนี่ไปเจอบัณฑิตเอาคนพาลด้วยก่อนไปนะฮะล่อลวงนะหลอกเขากลโกงต่างๆทีนี้แหละบางครั้งไม่อยากเป็นนะคนนี้ทำแล้วมันถอยยากไปขายยาบ้างอะไรบ้างนี่ฮะ
อืม อืม ค่ะ
มันยากที่จะถอยเพราะว่าเหตุต้นผลกรรมเหตุตามนี้เองนะฮะที่อดีตชาติเคยสร้างมาแล้วเผอิญตัวเองสำรวมระวังเอ๊ะทำไงดีรู้แล้วแหละว่าไม่ดีฉันจะถอยยังไงฉันจะละวางยังไงวิธีนะครับวิธีที่จะนะประกอบมิจฉาทิฏฐินะสัมมาอาชีโวหรือสัมมาอาชีวะนะจะทำให้เรื่องของการเงินการงานดีขึ้น ง่ายเลยครับทำบุญสุนทานบ่อยๆมันตั้งสมบารมีเห็นอะไรก็น่าทำไปหมดให้ด้วยความเมตตาให้ด้วยความไม่ต้องการปรารถนาว่าตัวเองนะจะได้อะไรมาอยากปรารถนาให้คนอื่นพ้นทุกข์นะสั่งสมบารมีไปภาวนานะฮะศีลสมาธินะปฏิบัติธรรมและก็แผ่กุศลจิตให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งเก่าและใหม่ศีลเนี่ยเขาว่าเป็นปกติให้เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันทำศีลห้าให้ปกติเว้นฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะขโมยจากการขโมยของผิดลูกผิดเมียผู้อื่นแล้วก็พูดปดพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดไม่เท็จเป็นประจำและรวมทั้งสุราเมรัยโอ้โหเมาจนหัวทิ่มบ่อนะครับเมาจนหัวลาน้ำเนี่ยนี่ก็ไม่ไหวนะศีลมันหายไป
อืม ค่ะ
นะควรจะรักษาศีลให้สะอาดอย่างน้อยศีลห้านะฮะก็สามารถนะรักษาอย่างต่อเนื่องยิ่งดีครับรวมถึงการทำทานให้กับสัตว์ที่ถูกทอดทิ้งเห็นน้องมวยนะโพสในเฟซบุ๊กว่าโอ้สัตว์ตรงนั้นโดนยิงลูกกับตรงตาคือพยายามสร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับคนรอบข้างแล้วมีโอกาสก็ทำบุญทำทานให้กับสัตว์ผู้ยากไร้ปล่อยชีวิตโคกระบือนะฮะ
อืมน้องหมา อืม
บุญตรงนี้กุศลตรงนี้ทำได้และทำดีด้วย อีกส่วนหนึ่งก็คืออุทิศส่วนกุศลผลบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งใหม่และเก่าทั้งในอดีตชาติที่ผ่านมาและปัจจุบันชาติที่มีอยู่นี้และรวมถึงการปล่อยนะและรวมถึงแต่ที่กำลังจะต้องถูกนำประกอบอาหาร
อืม
ชีวิตโคกระบือต่างๆนะเนื้อวัวเนื้อควายเนี่ยแหละฮะ
ค่ะ อืม
หมูนะหมูปล่อยไหมบางครั้งก็บอกเอ้หมูไม่ค่อยเจอปล่อยแต่บางครั้งถ้าเราอภัยทานอภัยชีวิตได้ไปปุ๊บเนี่ยก็มีผลดีก็จะตามมาอย่างเมื่อเช้าเนี่ยจะไปทำบุญกันปรากฏว่างูเหลือมมันอยู่ข้างหน้ารถคันหน้าก็เปิดไฟนะฮะรถทีมงานก็นิ่งเอ๊หยุดพิจารณาดูให้มันผ่านไปก่อนเนี่ยคือการแผ่เมตตากุศลไปเราจะไปทำบุญใหญ่เราไปสร้างพระพุทธหารให้เกิดไปทับมันไป
โอ้โฮ <chuckles> โอ้ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
จิตใจมันก็เสียนะครับผลตามมาก็จะมีฉะนั้นแล้วอะไรให้ได้ก็ให้อภัยทานให้ก็ให้ไป
อืม
และก็จะทำให้มิจฉาอาชีวะนั้นเป็นสิ่งที่ดีคือการแก้ในส่วนของเหตุต้นผลกรรมนะฮะสัมมาอาชีวะสัมมาอาชีโวก็จะเกิดขึ้นกับอาชีพชอบนั่นเองนะครับนั่นแหละ
อืม อืม เนี่ยแหละค่ะก็เป็นเหตุและผลเนาะว่าเอ๊ะทำไม
ใช่ ครับ
ชาตินี้เราถึงได้ต้องมาทำอาชีพแบบนี้เออ
อย่าไปรอชาติหน้ากรรมมีชาตินี้กรรมติดจรวดมาไวนะอย่างน้อยจิตใจเรามันชั่วจิตใจก็เศร้าหมองตั้งแต่เริ่มต้นคิดแต่ถ้าเราคิดดีปฏิบัติชอบเนี่ยจิตใจมันผ่องแผ้วมันเป็นการยกระดับจิตไม่ต้องไปรอให้เทวดามาบอกเฮ้ยเธอทำดีเธอทำดีไม่ได้
ค่ะ อืม อืม อืม
ใจเรามันจะรู้ตลอดเวลาเวลาจะตายมันนึกถึงอะไรนึกถึงกรรมชั่วนึกถึงกรรมเก่ามันก็จะทุกข์ใจเราเอง
ค่ะ อื
นะครับ
นะทำดีเขาบอกว่าปฏิบัติดีคิดดีทำดีเนี่ยก็ส่งผลกับตัวเราเอง
อย่าไปท้อแท้นะฮะทำดีนี่ต้องบอกว่าจิตใจมันดีขึ้นผลเนี่ยไม่ต้องเป็นเงินผลไม่ต้องเป็นเกียรติบัตรต่างๆแต่มันอยู่ที่หัวใจหัวใจและก็หัวใจเรานั่นเองครับ
ค่ะ นะบอกว่าทำดีแล้วเราจะรู้สึกว่าเราจะยิ้มจากข้างในเลยนะ
นะครับถ้ายิ้มข้างนอกนะอายเขา
<chuckles> ค่ะ
ยิ้มข้างนอกแต่ใจนี่มูคุณมัวสมองมีแต่ทุกข์ตลอดเวลาก็ไม่ได้นะฮะจะใช้เฟซมาลิงก์กันมองหากันก็ไม่พอภาษาใจคุยง่ายแต่ภาษากาย
จ้ะ ค่ะ คุยยากหน่อย
คุยยากกว่านะฮะต้องมีกายและใจปิยวาจาที่ดีพูดดีคิดดีแล้วความดีก็จะเกิดขึ้นมานะครับ
เอาล่ะนะคะแล้วก็ตอนนี้ค่ะใครมีคำถามเรื่องของกรรมนะบอกว่าบางทีคนเราทุกข์เหลือเกินเอ๊ะทำไมเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตทำไมเรารู้สึกว่าเราไปทำอะไรก็ดูไม่ประสบความสำเร็จเอ๊ะจะเป็นเพราะอะไรหรือเปล่าแล้วก็รวมไปถึงวิธีทุเลาเบาบางกรรมด้วยนะคุณผู้ชมส่ง
ครับ ทุกข์มาก ครับ ถูกต้องครับ
SMS เข้ามาให้อาจารย์วิเคราะห์เรื่องราวกันได้นะคะคุณสิรินภาค้าขายไม่ดีค่ะทำอะไรก็ติดขัดกรรมของลูกทำยังไงดี
ส่งมาแย่ครับ กรรมของลูกกรรมของแม่เหมือนกันเลยคุณแม่เองนะครับมีพื้นนะฮะกับการที่สภาวะกรรมที่ทำให้พ่อแม่ทุกข์ใจมาก่อนสภาวะความทุกข์นั้นเป็นเงาตามตัวฉะนั้นเงาพวกนี้แม้แต่ทำเล็กๆน้อยๆคิดเครียดเล็กๆน้อยๆกับพ่อแม่ก็ยังไม่สูญหายและบดบางออกไปฉะนั้นแล้วกรรมมันเลยตกทอดเพราะว่ากรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมมัตกา
ค่ะ
กรรมนะฮะ นะ
คุณสิรินภาลายเซ็น
ครับสินภาลายเซ็นครับ
ใครมีคำถามรีบส่ง SMS เข้ามานะคะวันนี้เวลาเยอะเดี๋ยวอาจารย์ตอบให้เต็มๆเลย
มาเลยฮะครับ นะฮะแล้วก็เดี๋ยวก็จะให้น้องกุมารด้วยนะครับวันนี้น้องกุมารมา
ค่ะ SMS ต่อมาค่ะ
3 องค์ด้วยกัน คุณชวนพิษ
คุณชวนพิษจะปลดหนี้ได้ทางไหนมีกรรมใดแล้วก็ลูกเป็นอย่างไรด้วย
กรรมไงลูกเนี่ยนะฮะต้องพัดภาคของเราแล้วก็ลูกแต่แปลกนะอยู่กับแม่กับพ่อไม่ค่อยโดดเด่นแต่อยู่กับคนอื่นมักจะได้ดีเพราะผู้อื่นฉะนั้น เหมือนกับเราต้องพึ่งพาคนอื่นเข้ามาชี้นำชักพาหนึ่งผู้ใหญ่ที่เข้ามาส่งเสริมสองครูบาอาจารย์ชี้แนะน้องก็ไปได้ทางนั้นเลยนะครับส่วนจะปลดหนี้ได้ไหมตอนนี้แค่ทุเลาเบาบางเล็กๆน้อยๆช่วงธันวามกราผ่อนคลายนะครับฉะนั้นชวนพิษใช้ลายเซ็นนี้ก่อนละกันเป็นเบื้องต้นนะครับ
ส่วนด้านบนนั้นเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่คุณผู้ชมสามารถโทรเข้าไปสอบถามได้ใครจะบูชากฤษครูนะคะหรือว่าจะโทรเข้าไปลงทะเบียนกสิณไฟเองก็ตามก็รีบโทรเข้าไปได้เลย
ครับ หรือจะเป็น999หมากุศลนะครับนะท่านผู้ชมครับ
ยังเปิดรับอยู่นะจริงๆก็เต็มแล้วแหละแต่ว่าก็เปิดให้คุณผู้ชมนะใครอยากจะมีโอกาสได้ไปกัน
ใช่ครับ คือบางครั้งสงสารน้องมวยแฟนรายการบางคนเนี่ยจะไปนะฮะเป็น 600-700 คนแต่เราก็จะให้บางท่านบางคนเพราะว่าจะได้ดูแลกันมีกิจกรรม
ค่ะ ใช
ย่อยๆเพื่อให้มีโอกาสได้สร้างบุญบารมีกันนะครับ
่ SMS ต่อมาค่ะ
ครับ
คุณศักดิทัศน์นะคะมีกรรมอะไรเหนื่อยมากช่วงนี้
ครับ กรรมอะไรสัตว์ทัศน์เนี่ยนะครับเป็นการจองจำนะฮะจองจำสัตว์เล็กสัตว์น้อยมาอยู่ในข้องนะมาอยู่ในที่จำกัดแล้วก็ทรมานสภาวะนี้ไม่ได้ปลดปล่อยและวิธีทุเลาสภาวะกรรมนี้ด้วยการปล่อยปลาอย่างต่อเนื่องวันละขออภัยนะฮะจะเป็นข้างขึ้น8ค่ำนะ15ค่ำนะครับวันละ8ตัว หมายถึงวันพระใหญ่ๆเนี่ยแล้วลองทำดูอย่างต่อเนื่องสัก 3-4 พระผลสภาวะกรรมจะทุเลา ดีครับนะฮะศักดิทัศน์ลายเซ็นครับ
คุณศักดิทัศน์นะคะ ใครมีคำถามเรื่องกรรมก็ส่ง SMS เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะ รวมไปถึงใครที่ได้รับลายเซ็นแล้วกำกับบอกมาด้วยนะคะ
ครับ
SMS ต่อมาค่ะ
มาที่คุณ
คุณสุพนิษฐ์มีกรรมอะไรคะ แล้วก็ถามเรื่องความรักขอบคุณค่ะครู
ทุกคนมีกรรมนะฮะในสภาวะกรรมนี้ขอตอบในรายการเท่านั้นนะฮะในส่วนนี้โดยใช้นะฮะวิชากสิณไฟเตโชธาตุในการชี้แนะเป็นเพียงแค่วิทยาทานจบแล้วจบกรรมนะฮะไม่ได้มาออกต้องเสียเงิน 3,000 4,000 ไม่ต้องบอกผ่านเพื่อนมานะเพราะว่ามันตอบไม่ได้หลังจากที่นั่นไปเพราะจะใช้เฉพาะนะวิชานี้นะหรือศาสตร์นี้ใช้เฉพาะในการที่วิเคราะห์อย่างเดียวนะครับผู้รู้ที่แท้จริงคือตัวท่านเองกรรมนะไม่มีใครรู้เท่าเทียบเท่าตัวเราน้องมวยเชื่อไหม
อืมใช่
น้องมวยไปตีหัวใครมาแล้วบอกเอ๊ะจะเป็นยังไงจะชดใช้กรรมได้ไหมไม่มีทาง
อืม
กรรมตีมาเท่าไหร่ก็ต้องกลับคืนไปมากเท่าพันทวี
อืม
นะฮะต้องมากกว่าเดิม
ค่ะ
เพราะมันนานเข้านานเข้าแรงพยาบาทแรงอาฆาตมันเยอะฉะนั้นอันนี้ก็มีแรงสุปนิษเนี่ยไปทำร้ายจิตใจคนรักคนใกล้ชิดมาก่อน
อืม
ระวังเรื่องของการขัดข้องหมองใจกันแตกแยกเกิดขึ้นกับครอบครัวด้วยฉะนั้นวิธีทุเลาสภาวะกรรมพิมพ์ตำรับตำราหนังสือต่างๆให้กับวัดนะพระภิกษุสามเณรผู้ปฏิบัติดีคิดชอบมูลนิธิสารกุศลต่างๆแล้วก็จะมีผลดีกับสุภมิตรครับสุภนิตนะลายเซ็นนี้มอบไปครับ นะลายเซ็นที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครนะครับเฉพาะคุณสุภนิตนะครับ
ค่ะ SMS ต่อมาค่ะ คุณณัฐพลถามว่ามีกรรมอะไรแล้วก็บูชาอะไรถึงจะดีค่ะ
ครับ ณัฐพลนะฮะให้บูชาพระอุปคุตเถระเลยครับนะพระอุปคุตเถระเจ้านะถือว่าชนะมารทั้งปวงด้วยบารมีพระอุปคุต มีกรรมอะไรสภาวะกรรมเกิดขึ้นเนื่องจากเรานะฮะไปเบียดบังทรัพย์สมบัติคนอื่นมาเป็นของเราโดยนิดนิดหน่อยหน่อยก็ตามแต่ทรัพย์นั้นทำให้เขาทุกข์ยากเงินนั้นเขาจะเอาไปรักษาแต่เราเบียดบังมาเงินนั้นอาจจะไปลงทุนนะเพื่อกันมาหากินแต่เราก็ไปนะเหมือนกับเลี่ยงเลี่ยงบาลีนะเขาเรียกเลี่ยงบาลีกรรมนั้นก็เลยตกทอดมาฉะนั้นแล้วชำระหนี้สงฆ์มีผลดีกับณัฐพลนะครับ
อืม จ้ะ
คุณณัฐพลนะฮะลายเซ็นครับ
วันนี้3ท่านนะคะคุณผู้ชมส่ง SMS เข้ามามีโอกาสได้รับกุมารปิ่นเพชรมหาโชคจากอาจารย์ด้วย
ครับ ครับ
SMS ต่อมาค่ะ
อีกหนึ่งท่านนะฮะปิ่นเพชรไปแล้วหนึ่งองค์นะครับนะมอบให้เลยคนนี้
คนนี้คุณไหน
คุณไหนอยู่ที่ไหนแล้วครับที่ไหน
เพราะว่า จะมีบ้านเป็นของตัวเองเมื่อไหร่คะตอนนี้เช่าบ้านเขาอยู่ที่อยุธยานะเป็นมีกรรมอะไร
อ๋อแสดงว่าคนอยุธยานะฮะครับ ที่นั่นโรตีอร่อย
คุณไหน สวัสดีสายไหมใช่ไหมคะ
โรตีสายไหม ไม่สายเท่าไหร่หรอก <laughs> นั่นแหละครับ นะครับผ่านไปก็อุดหนุนกันนะฮะค้าขายกันเยอะที่นั่นกรรมอะไรเกิดขึ้นกรรมพวกนี้เป็นกรรมนะสภาวะซ้ำซ้อนและไม่ใช่หนี้ทางหนี้ครับว่าหนี้เรื่องของอามิสสิ่งของเรื่องของหนี้ของการปฏิบัติธรรมไปตำหนิติเตียนพระสงฆ์องค์สามเณรนะฮะรวมถึงอามิสสิ่งของที่เรายืมวัดเรายืมจากฐานะกุศลและไม่ได้คืนกรรมพวกนี้ตกทอดให้ชำระหนี้ค่าน้ำเข้าไปรวมถึงให้ชำระเรื่องของซื้อของเข้าไปให้กับห้องคลังห้องครัวกับที่วัดนั้นแล้วก็ทีนี้คุณไหนนะกรรมมีที่ไหนก็จะหายไปที่นั่นแหละครับ
อืม ค่ะคุณไหน และได้รับกุมารปิ่นเพชรมหาโชคจากอาจารย์ด้วย
กรรมมีที่ไหนอะ
นะ
เนี่ยกรรมมีคุณที่ไหนเนี่ยครับอ่ะ
ค่ะ SMS ต่อมาค่ะ
มาครับ
คุณมนมนัส
อันนี้เป็นแฟนรายการประจำครับ
ใช่ นะมีกรรมอะไรคะจะเป็นโรคไตกับหัวใจหรือเปล่า
มันเหมือนมีวี่แววนะฮะอาจจะต้องตรวจเช็คกับคุณหมอนะฮะแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยนะครับและรวมถึงการพักผ่อนน้อยลงนะอันนี้สำคัญยิ่งถ้าการพักผ่อนน้อยลงสภาวะเม็ดเลือดสภาวะความดันเริ่มตามมาจะมีสภาวะหัวใจและความดันที่เข้มข้นขึ้นเลือดจะหนืดจะเหนียวฉะนั้นแล้วสภาวะกรรมนี้มีไหมในสภาวะกรรมส่วนหนึ่งให้ปฏิบัติธรรมนะครับเจริญสมาธิกรรมฐานถ้ามีโอกาสได้นั่งกสิณไฟเตโชธาตุแล้วผมว่ามีผลดีนะครับกรรมฐานสมาธิดูแลเรือนร่างเราได้นะครับลายเซ็นไม่ให้ละน่าจะได้
ใช่แล้วนะ ใช่
คุณหน้าคุณตากันครับ
ค่ะ SMS ต่อมาค่ะ คุณชงถามว่าจะขายที่ดินได้ไหมคะแล้วก็มีคู่หรือเปล่ามีกรรมอะไร
เพราะว่าเป็นปีชง เขาเกิด6 มกรา
ชงหรือเปล่า
ชื่อชง
คุณชง
ครับชงนะจะเป็น
นะ
ชื่อที่ค่อนข้างมีพลังเรื่องธาตุดินเยอะฉะนั้นแล้วที่ขายได้ไหมได้ครับนะยืนยันว่าได้คู่มีไหมคู่กรรมคู่กรรมมีนะครับแต่ว่าเป็นคู่ปฏิบัติธรรมกันฉะนั้นผู้ที่จะเข้ามาในชีวิตต้องเป็นคนที่อายุมากกว่าแล้วก็มีเหตุผลมากกว่าเราเป็นผู้นำเราได้ถึงจะเป็นคู่ที่ดีกับคุณคุณชงลายเซ็นครับ
คุณชง
จะได้ไม่ชงสักทีนะฮะ
ค่ะ
นะครับ
จะได้มีคู่ด้วย
เขาเรียกปีชงนะครับเนี่ย ครับ
SMS ต่อมาค่ะ คุณมนตรีนะคะมีเหล็กไหลจะบูชาอย่างไรเจ็บป่วยก็บ่อย
เหล็กไหล บูชาด้วยน้ำผึ้งนะครับให้ขึ้นน้ำผึ้งเนี่ยแล้วก็มะลิหนึ่งพวงนะฮะน้ำผึ้งขึ้นช่วงไหนนะน้ำผึ้งจะควรบูชาในวันพระข้างขึ้นนะครับ15ค่ำตำรับตำราเตโชธาตุนะตำรับตำราอื่นก็ว่ากันไปน้ำผึ้งหนึ่งถ้วยตะไลเล็กๆเนี่ยบูชาสการะก็พอแต่อย่าลืมนะฮะเหล็กไหลเนี่ยสามารถอันตรธานหายไปได้นะฮะเขาเป็นธาตุกายสิทธิ์คนที่มีความกายสิทธิ์ในตัวเองก็คือต้องปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิจะดูแลได้คนจะมีของดีต้องทำตัวให้ดีฝ่าของที่มีอยู่แล้วจะปกปักรักษาได้ถ้ามีพระดีแล้วทำชั่วใจจะมัวหมองแล้วก็พระก็คุ้มตัวไม่ได้คำว่าพระเนี่ยให้มีแฝงไว้เพื่อเตือนสติตัวเองว่าเป็นคนคิดดีทำดีมีชัยไปฝากครึ่งท่านมนตรีหลายเซนนี้ครับ
ค่ะ สิ่งสำคัญเนาะอย่างที่อาจารย์บอกทุกครั้งเลยอย่างว่าจะเป็นวัตถุมงคลลายเซ็นต่างๆต้องคิดดีทำดี
ทุกอย่างนะครับท่านผู้ชม คือถ้าคิดไม่ดีคิดชั่วทำชั่วใจก็มัวหมองตั้งแต่เริ่มต้นนะครับนะดังนั้นคุณมนตรีทำอย่างนี้เลยครับ
SMS ต่อมาค่ะ คุณเจนจิราค่ะเลขบ้าน379เป็นอย่างไรบ้างแล้วก็มีกรรมอะไร
379ผมถือว่าดีนะเป็นเลขที่เสริมมงคลเพราะคุณมีทั้ง3เลข9คุณมี lucky number คือ3 9ใช้เลขบ้านเบอร์โทรดีนะส่วนใหญ่แล้วนะสภาวะกรรมเกิดขึ้นเรื่องของอะไรเรื่องของการทำแท้งการทำร้ายสัตว์เล็กๆแล้วตายบ่อยๆนะกรรมคล้ายๆกันเลยทีนี้สภาวะกรรมมาพร้อมๆกันจะทำให้คุณป่วยเจ็บได้ฉะนั้นบ้านนี้ไม่ปวดเจ็บตามแข้งตามขาก็ป่วยเรื่องของทอนซิลอักเสบป่วยเป็นหวัดบ่อยๆแล้ววิธีคือทำบุญอุทิศ4รูปด้วยกันกับพระสงฆ์องค์สามเณรก็ได้นะครับคุณเจนจิลาหลายเซนครับ
จ้ะ นะส่วนใครที่อยากจะเข้าร่วมพิธี 999 มหากุศลรวยปาฏิหาริย์หรือว่าจะบูชากฤษครูนะคะ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ด้านบนนะ3หมายเลขโทรเข้าไปสอบถามได้เลย SMS ต่อมาค่ะ
มาที่คุณ
คุณสิริรัตน์ต้องทำอย่างไรถึงจะรวยคะอยากรวยมาก มีกรรมอะไรต้องแก้หรือเปล่า
หนักรวยมากเลยครับโอ้โหยินดีมากเลยนะครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวอย่างนี้นะฮะโอ้เอางี้ละกันผมอยากคำว่ารวยเนี่ยฮะเริ่มต้นก่อนนะครับเริ่มต้นคิดดีกระทำดีแล้วก็พยายามนะฮะแวะเวียนเรื่องของการปฏิบัติสมาธิกรรมฐานคือคนที่สวดมนต์เยอะเจริญสมาธิมากเนี่ยเงินเข้านะครับเงินออกไม่ค่อยจะมีนะเพราะว่า
ค่ะ
เมื่อสวดถึงระดับหนึ่งแล้วเทวดาที่คุ้มครองปกปักรักษาเขามักจะมาอภิบาลและให้โชคให้ลาภแต่ถ้าคนขอหวยตามต้นไม้นะตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วไม่ได้ปฏิบัติธรรมไม่มีการดูแลนะฮะเขาบอกว่าความเป็นเศรษฐีหรือสนะเศรษฐีก็หายไปสิ่งตอกไว้ก็คือเหลือสภาวะกรรมเก่าการบนบานบ่อยๆก็เป็นกรรมเหมือนกันเพราะว่าไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัวเองไม่ได้ปฏิบัติฉะนั้นรู้เรื่องกรรมได้นะฮะก็เมื่อการนั่งกรรมฐานสมาธิแล้วก็แผ่กุศลอะหังสุกโตโหมิอย่างบ่อยๆนะครับนั่งสมาธิกรรมฐานแล้วระลึกถึงนะคำแผ่เมตตานี้มีผลดีกับคุณสิริรัตน์ครับหลายเซนครับ
ค่ะ ผู้ชมรีบส่ง SMS เข้ามานะคะใครอยากจะให้อาจารย์วิเคราะห์เรื่องราวเกี่ยวกับกรรมแล้วก็ออกแบบลายเซ็นกันด้วย
ครับ
SMS ต่อมาค่ะ คุณฉัตรชัย ไม่มีใครรักมีแต่คนเกลียดมีแต่ปัญหาทำกรรมอะไรไว้คะ
มันมีสองอย่างคนเกลียดกับคนรักเนี่ยเขาดีไม่พอหรือเราพอไม่ดี
อืม
นะฮะคือความพอเนี่ยรู้จักพอก่อสุขทุกสถานบางครั้งเนี่ยในสภาวะคนที่ติฉินนินทาแสดงว่าสติปัญญาย่อมไม่เท่าเสมอเหมือนเราเพื่อนไม่เสมอเหมือนสามีไม่เสมอเหมือนภรรยาไม่เสมอเหมือนแสดงว่าสติปัญญาไม่เท่ากันเขามองในทางที่ลบแต่ถ้าใจเราจบที่เขามันก็เจ็บแต่ถ้าเราไม่เจ็บที่คำพูดมันก็เจ้าเสมอตัวฉะนั้นคุณอย่าไปใส่ใจนะคนที่เกลียดเท่าไหร่ทำไมเอาหัวใจเราเต็มร้อยแล้วก็มองคนที่ต่ำฝ่าคนที่ด้อยฝ่าแล้วชีวิตก็จะจำชื่นทันที
อืม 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 ค่ะ อืม
มีปัญหาเอาไว้แก้อย่าไว้กุ้มทำกรรมอะไรไว้กรรมที่ตกทอดในเรื่องของปลาครับ
ค่ะ
ปลาเนี่ยสำคัญนะเวลาคุณฆ่ามันไม่ตายนะเอาไปทอดเอาไปให้เจ็บปวด
อืม
สับไปตีแล้วก็ปล่อยแล้วก็ขังตามข้องตามอะไรไว้สภาวะกรรมที่เกิดขึ้นแนะนำนะให้คุณแผ่กุศลผลบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรในการนั่งสมาธิซึ่งเป็นกรรมฐานใหญ่ๆเนี่ยนะครับต่อเนื่องแล้วจะมีผลดีกับคุณฉัตรชัยแนะนำครับคุณฉัตรชัยครับลายเซ็น
ค่ะ
วันนี้ละเอียดนะเรื่องกรรมน้องม้วย
ใช่
มีทั้งนะข้อคิดเล็กๆนะครับผสมไป นะครับ
SMS ต่อมาค่ะ คุณจริ ยาพรนะมีกรรมอะไรบูชาอะไรขอลายเซ็นด้วย
ครับ จริยาพรสภาวะกรรมเกิดขึ้นนี้จำเจ็บปวดจิตใจทำร้ายจิตใจคนอื่นบ่อยๆคำพูดการเจรจาต้องระวังรวมถึงการปรามาสนะฮะการปรามาสขอพรและไม่ได้แก้ไขบนบานศาลกล่าวจะถวายสิ่งนู้นสิ่งนี้แล้วไม่ได้แก้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มามีมาแน่นะครับสิ่งพวกนั้นเราอาจจะต้องนะแก้สิ่งที่บนบานศาลกล่าวด้วยคำพูดแล้วก็รักษาปิยวาจาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยมิฉะนั้นมีผลเสียแนะนำนะครับให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของตาลปัตรนะฮะถวายตาลปัตรพระก็ได้หรือถ้ามีโอกาสเนี่ยนะครับช่วงนี้
ค่ะ
เรามีโอกาสก็พยายามนะทำเรื่องราวของการถวายน้ำปานะนะครับให้กับพระเณรนะผู้ปฏิบัติดีตรัสชอบในหมู่ของพระปริวาสกรรมได้นะงานปริวาสกรรมก็สามารถถวายน้ำปานะก็คือน้ำหวานน้ำชนิดต่างๆนะครับให้พระเณรได้เลยนะครับ
จ้ะคุณจริยาพรขอลายเซ็นด้วยนะคะ
นะครับ ใช่ครับ
วันนี้คุณผู้ชมที่สอบถามเรื่องกรรมเข้ามาต้องบอกว่าละเอียดจริงๆแล้วก็มีข้อคิดกลับไปด้วย
นี่ครับ ครับนะฮะ
SMS ต่อมาค่ะ คุณอุทัยทำไมเก็บเงินไม่ได้สักทีคะมีกรรมอะไร
ถ้าเงินเนี่ยเรื่องการเงินการทองเนี่ยถ้าของคุณเฉพาะคุณอุทัยนะเงินพวกนี้เพราะว่าคุณ เหมือนทำบุญแล้วอธิษฐานแล้วแต่ยังเสียดายเจ้าประคุณคำว่าเจ้าประคุณนะ20 บาทนั้นจะเต็ม20 บาทจะเต็ม ถ้าอธิษฐาน100ก็เต็ม100เพราะว่า กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมรวมเป็นนะฮะกุศลนะฮะกุศลที่เกิดขึ้นเต็มนะฮะเต็มที่นะมีกำลังทันทีแต่ถ้าเราพ่องไปกายคิดไปแล้วนะฮะตั้งอธิษฐานจิตไปแล้วไปมาเสียดายกลับบ้านไปกรรมพวกนั้นตกทอดนะกรรมพวกนั้นยิ่งใหญ่นะถ้าเราไปพูดแล้วก็ไปว่าวัดไปแล้วทำนู่นทำนี่ติฉินนินทางต่าง
ค่ะ
ผลกลับมาติดลบเลยไม่ทำก็คือไม่ทำแต่ถ้าทำเราต้องเต็มร้อยเต็มล้านนะอุทัยนะพยายามขอเข้ามาพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยยิ่งดีนะครับคุณอุทัยลายเซ็นนะครับ
ค่ะ ตอนนี้กุมารปิ่นเพชรมหาโชคนะคะเหลืออีก2องค์ด้วยกันเนาะคุณผู้ชมรีบส่ง
ครับนี่ฮะ
SMS เข้ามาร่วมลุ้นกันได้ SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมานะคะคุณสุวรักษ์ค่ะสุขภาพแล้วก็จะมีอุบัติเหตุจากอะไรบ้างต้องป้องกันอย่างไร
สองครั้งด้วยกันนะฮะจริงๆนะฮะ ถ้าจริงๆเป็นช่วงที่คุณต้องระวังเรื่องอัคคีภัยนะครับไฟฟืนเกิดขึ้นในเตาแก๊สนะฮะหรือแม้แต่สายไฟเก่าๆชำรุดต้องระวังรวมถึงให้ระวังเรื่องลื่นหกตกล้มด้านหน้าบ้านบริเวณหน้าบ้านนะครับถ้าขับรถขับลาก็ต้องระวังตามทางที่ก่อนถึงทางแยกนะครับมีสภาวะกรรมที่เกิดขึ้นกับเรื่องของยวดยานพาหนะกับที่อยู่อาศัยครับนะต้องระวังดังนั้นเราพยายามตั้งสติแล้วก็เจริญพระพุทธมนต์นะฮะด้วยการอธิษฐานจิตนะโดยเฉพาะการจะภาวนานะตั้งจิตศรัทธาว่าเราสวดมนต์ก่อนนอนนะครับเราทำสมาธิก่อนนอนก็ดีแล้วก็แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งปวงยิ่งดียิ่งเลยครับสุภลักษณ์
คุณสุวรักษ์ค่ะ
อย่างนี้นะฮะตามนี้เลยนะครับลายเส้นครับ นะครับลายเส้นครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะยังสามารถส่ง
ครับ
SMS เข้ามาให้อาจารย์วิเคราะห์เรื่องราวออกแบบลายเซ็นกันแล้วก็กุมารปิ่นเพชรมหาโชคยังเหลืออีก2ท่านด้วยกันส่วนใครอยากจะบูชากฤษครูอยากจะเข้าร่วมพิธี
ครับ
999 มหากุศลรวมปฏิหารหรือว่าอบรมกสิณไฟกสิณน้ำโทรเข้าไปพูดคุยหรือว่าสอบถามกับทางทีมงานได้เลยนะคะตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ใช่ครับ